ทุกคนคิดว่าควันสีเหลืองนี้มันคือควันพิษหรือมันคืออะไรกันแน่ จริงๆแล้วต้นที่เพิ่งล้มไปคือต้นสนขนาดใหญ่ใบเรียวแหลมลำต้นตรงและสูงได้ถึง สิบห้าถึงสี่สิบห้า เมตร จริงๆแล้วควันสีเหลืองที่เราเห็นมันคือผงเกสรของสนนั่นเอง เป็นละอองเล็กๆที่ได้จากต้นสนตัวผู้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเกสรจะถูกปล่อยออกมาและใช้เป็นเครื่องดื่มสุขภาพหรือใช้มาร์กหน้าช่วยชะลอความแก่ได้มีประโยชน์มากๆใครเคยลองชิมแล้วบ้างผลไม้สุดแปลกที่คุณต้องไม่เชื่อว่ามันมีอยู่จริงบนโลก นี่คือผลไม้ป่าที่มีลำต้นขนาดใหญ่และสามารถสูงได้ถึง สามสิบ เมตร มันสูงมาก ซึ่งมันมีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในประเทศอินโดนีเซีย ว่าแต่มีใครเคยเห็นบ้าง ซึ่งมันเป็นผลไม้ที่มีเปลือกบาง มีรสเปรี้ยวอมหวาน และมีชื่อว่าจองกี้เดนอัน ถึงจะมีหน้าตาที่แปลก แต่ก็มีประโยชน์มากเช่นกัน มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระสูง และมีสารต้านเชื้อแบคทีเรียนั่นเอง นี่คือถั่วสุดแปลกที่มีรูปร่างคล้ายสมอง พืชที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียและกรีก เป็นถั่วที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และมีการปลูกทั่วโลก ซึ่งลำต้นนะคะ สูงได้ถึง สิบถึงสี่สิบ เมตร มีเปลือกที่แข็ง และเมื่อแกะเปลือกออกจะมีลักษณะคล้ายกับสมองของมนุษย์ ซึ่งถั่วชนิดนี้มีชื่อว่าวอลนัท ซึ่งได้รับฉายาว่าถั่วสมอง ช่วยลดความเสี่ยงเป็นมะเร็ง โรคหัวใจ ช่วยบำรุงผิวและเส้นผมให้เงางาม แท่งดินสอที่พ้นมาจากพื้นโลก เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ถูกเพาะปลูกเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ซึ่งถูกเพาะปลูกโดยชาวกรีกเป็นครั้งแรก เป็นพืชพื้นเมืองในแถบยุโรปและแอฟริกา มีลักษณะคล้ายดินสอที่โผล่ขึ้นมาจากดิน มีชื่อว่าแอสพารากัส หรือหน่อไม้ฝรั่ง ซึ่งมีหลากหลายสี แถมยังเป็นพืชที่พิเศษมาก มีวิตามินอีสูง ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น อ่อนเยาว์และยืดหยุ่น หากกินหน่อไม้ฝรั่งคู่กับน้ำมันมะกอก ร่างกายจะยิ่งดูดซึมวิตามินซีได้มากยิ่งขึ้นไปอีก